นะครับนุนะครับ ครับคุณกิ่งการขอบคุณนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณจำตูนนะครับก็ขอบคุณครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
ฟังของ
นะครับผม นุนะครับ ก็กำลังเจาะกำแพงอยู่นะครับ วัดระดับกำแพงอยู่นะครับ
คุณพี่พร พรสวัสดีค่ะ
คุณบ่าวบัตรสวัสดีครับ คุณป้ามาลิขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณป้ามาลิ
ไปเดินไปเอาบล็อก
บ่สีแดงจากเรื่อง
ครับผมคุณบ่าว
บ่
คุณ จิมนะครับคุณจิมนะครับขอบคุณมากนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
มันบ่ได้รุนแรงเนื้อหามัน
นี่นะครับ พี่พงศ์ก็ยัง
นัดอีกแล้ว
FC เท่าไหร่คะ
ทำ ก่อกำแพงอยู่นะครับพี่พงศ์ก็กำลังก่อกำแพงอยู่นะครับ
ที่ใช้ศูนย์ไฟข่อยบอก แม่นโอ้
อืม
นะครับผม
โอ้ แก
ครับ
นะครับ
นะ
มีศาสตร์อีกบ่
อืม
ดึงมานี่
ครับ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC
ดูเลยมันพุ่งไป
มันพุ่งดิเพราะมันกระเด็น
นั่นแหละครับ
นี่นะครับก็เป็นนะครับตอนนี้
แก้ว
คุณวีโก้นะครับคุณจิมนะครับคุณจิมขอบคุณมากนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับขอบคุณทั้ง20 47ท่านผู้ชมนะครับอีก209ไลค์ณขณะนี้นะครับ นี่ก็คือการทำห้องครัวใหม่นะครับ FC ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับผม นี่ครับ
ไปจริงๆเหรอพี่ชายมึง
นะครับผมก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับทุกท่าน
เปลี่ยนหัวแล้วนะคะทุกคน ลุงเปิดแฟลช ลุงโทรศัพท์ลุงเปิดไฟเหรอ เปิดแฟลชนั่นน่ะ เอาแบบอันเล็กปะ ต้นไปไหนจ้ะ
ได้ครับได้ ขอโทษครับขอโทษ
เอาพ่อ
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับสวัสดีครับ
สอง